วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูการเปิดกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะของ Tefal ค่ะ รุ่น FX1000 นะคะเพิ่ง ก็ได้ไปถอยมาเนาะราคาอยู่ที่ประมาณ 3,400 กว่าบาทนะคะ น่าจะเป็น 3,490 นะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่าว่า ด้านในเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะ เขาบอกว่ารับประกัน 2 ปีนะคะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะ ดีนิดหนึ่ง นี่ เปิดมาแล้ว ด้านในนะคะก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็นี่เป็นคู่มือ การใช้งานนะคะ แล้วก็นี้เป็นเมนูอาหารใช่หรือเปล่า โอ้ไม่น่าจะใช่ <laughs> โอเค เขาบอกว่าเวลาที่เราซื้อมานะคะ จะต้องเข้าไปลงทะเบียนนะคะ การรับประกันนะคะ ที่หน้ากล่องนะคะ อย่าลืมกันนะคะเวลาที่เราซื้อมาเนาะ ต้องรับประกัน ส่งใบรับประกันทุกครั้งเนาะ นี่ค่ะ เราก็ยกกันออกมาแล้วนะคะ ด้วยการแพ็กเกจจิ้งนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเอาออกจากโฟมเนาะ อุ้ย ค่อยๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตากันนะคะ ว่าเป็นยังไงกัน หน้าตา ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ มันแพ็คมาค่อนข้างหนักแน่นหนานิดนึง นี่นะคะ หน้าตาของหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ เราก็แกะสติกเกอร์ออก นี่ค่ะ ตัวหม้อด้านในนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็จะมีกระดาษรอง เวลาที่เราจะเอาตะแกรงออก ก็จะดันแบบนี้ขึ้น โอ้ นี่ค่ะ ตะแกรงของมันนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็ อันนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะมีกระดาษรองมาให้เรานะคะ สองส่วนนี้นะคะ จะล้างได้นะคะ นี่ค่ะ เป็น ตัวเครื่องโดยรวมนะคะ ส่วนด้านหลังนะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มีที่เก็บสายไฟให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ปุ่มนะคะ ปรับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็คอยติดตามเมนูที่ผาจะมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ